สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร วันนี้ย่าพรจะทำน้ำพริกหมูหยองค่ะ ย่าพรก็เปิดเตานะคะ แล้วเอาน้ำมันใส่ค่ะ แต่เล็กจะทอดหอมทอดกระเทียมทอดพริกนะคะ เอาหอมลงทอดก่อนค่ะ น้ำพริกหมูหยองของย่าพรก็มีหอมทอดนะคะ หอมเจียว แล้วก็กระเทียมเจียว แล้วก็พริกขี้หนูนี่ค่ะ พริกขี้หนูแห้งทอด แล้วก็มีหมูหยอง ใส่นะคะ แล้วก็ใส่เกลือ ปรุงด้วยเกลืออย่างเดียวค่ะ เราก็เจียวหอมให้กรอบๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปตำค่ะ เจียวหอม เจียวกระเทียม แล้วก็ทอดพริก ขี้หนูแห้ง เสร็จแล้วเราก็ไปตำค่ะ ตำแล้วตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผสมกันแล้วก็เอาหมูหยองใส่ไปตำด้วยกันให้เข้ากัน แล้วก็ใส่เกลือค่ะ ปรุงด้วยเกลือนะคะ เกลือป่น เกลือนี่เราก็ค่อยๆใส่นะคะ เพราะว่าแล้วแต่ เนื้อ หมูหยองแล้วแต่หอมกระเทียมเราจะแค่ไหนอะไรเงี้ยเราก็ค่อยๆใส่เกลือนะคะ แล้วก็ชิมเอา แล้วก็เติมได้ อย่าไปใส่ทีเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเวลามันเค็มแล้วมันจะแก้ไม่ได้ เจียวให้กรอบๆค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ แล้วก็กระเทียมลงไปเจียวค่ะ กระเทียมนี่ย่าพรสับเลยนะคะ ใช้มีดใหญ่ๆทุบๆๆๆๆแล้วก็ปอกเปลือก แล้วก็มาสับเลยค่ะ ย่าพรก็ตักขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ ย่าพรก็พริกลงไปเจียวค่ะ เอาไปทอดค่ะ ย่าพรใช้พริกแค่15 เม็ดนะคะ ถ้าใครทำอยากจะเผ็ดกว่านี้ก็ใส่มากกว่านี้ได้นะคะ พอแล้วนะคะ ปิดเตาค่ะ นี่นะคะ ทำเสร็จแล้วค่ะ หอมเจียวกระเทียมเจียวแล้วก็ทอดพริกค่ะ เดี๋ยวเราไปตำกันนะคะ เจ๊พรก็เอาพริกลงไปตำก่อนค่ะ พริกทอดลงไปตำก่อนนะคะ แล้วก็หอมกระเทียมค่ะ หอมเจียวกระเทียมเจียว แล้วก็ใส่หมูหยองค่ะ 1ช้อน ช้อนตักๆไปค่ะ 2ช้อน 3ช้อนก็พอค่ะ แล้วเราก็ตำนะคะ ตำให้หมูหยองเข้ากับพริกกระเทียม แล้วก็หอมที่เราตำอยู่ในครกเนี่ยค่ะ นี้เราก็เอาเกลือเติมไปค่ะ เติมสักครึ่งช้อนชาก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มเยอะ ลองดูก่อนค่ะ เพราะย่าพรก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเค็มแค่ไหน ย่าพรก็เติมไปครึ่งช้อนชานะคะ เดี๋ยวยายพรลองชิมก่อนนะคะ ว่าเป็นไงบ้าง ว่ามันเค็มหรือยัง มีรสเค็มแล้วค่ะ แล้วก็เผ็ด เผ็ดมากๆเลยค่ะ 15 เม็ดก็เผ็ดแล้วค่ะ เผ็ด พริกขี้หนูนี่เผ็ดนะคะ 15 เม็ดก็เผ็ดละ เดี๋ยวชิมใหม่ อร่อยอะค่ะ รู้สึกก็มีรสเค็มแล้วค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเค็มเยอะ กินเค็มมากเดี๋ยวเป็นโรคไตค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไม่ต้องใส่อะไรเลยค่ะ ง่ายๆมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม น้ำพริกหมูหยองของย่าพรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากเลย แค่หอมเจียว กระเทียมเจียว แล้วก็พริกทอดตำ แล้วก็ใส่เกลือแค่นั้นค่ะ แต่ท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะคะ ว่าเกลือค่อยเติมทีละน้อยๆนะคะ อย่าใส่เยอะ เพราะเราไม่รู้ว่ามันเค็มแค่ไหน ของที่ทำน้ำพริกเนี่ยมันเยอะแค่ไหน เราก็ใส่น้อยๆนะคะ นี่เนี่ยย่าพรใส่แค่ครึ่งช้อนชาเองค่ะ ก็มีรสเค็มแล้วค่ะ สามารถที่จะไปกินกับข้าวได้แล้ว อันนี้คือน้ำพริกนะคะ หมูหยองนะคะ เอาไปกินกับผักสดค่ะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่กินกับผักสดก็เอาไปคลุกข้าวร้อนๆ ข้าวสวยร้อนๆกินได้ค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ